เจ็ดร้อย บาทจากร้าน Thailand Outdoor นะครับ เล่มนี้ผมซื้อมาจากร้าน Thailand Outdoor สาขาลาดพร้าวนะครับ ราคาเป็นตัวเลขลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดสเปค อ่านใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย นี่คือมีด Opinel Savoie France นะครับ ผลิตในเมือง Savoie Savoie นะ Forey Savoie France แพ็กเกจก็จะมาเป็นซองเหมือนกับอะไรนะ จะเรียกว่าพายของ McDonald's อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นซองแบบ Eco Friendly ก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับผม เจ็ดร้อย บาท ใน Shopee ก็มีขายนะ หรือว่าจะ walk in ไปที่ร้านสาขาต่างๆก็ได้นะครับ Thailand Outdoor ก็เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ Outdoor ที่มีอุปกรณ์ Outdoor ครบหลากหลายที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักเจ้ามีดเล่มนี้กันนะผมเคยรีวิว Opinel ไปหลายเล่มแล้วนะครับในช่อง แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็ซื้อมา น้ำหนักมีด สี่สิบสี่ กรัมนะครับ ชัดเจน น้ำหนักก็ค่อนข้างเบาเลยนะ เพราะว่าด้ามเป็นไม้นะครับ แล้วใบก็เป็นสเตนเลสโลหะที่ทนสนิมพอสมควรนะครับ ความยาวเมื่อพับอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร ถ้าเป็นนิ้วอยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็มีดเมื่อกางออกมา overall นะครับ น่าจะประมาณต่ำกว่า แปด นิ้วนะ เจ็ด นิ้วกว่าๆ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่ สามจุดสองห้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนคือ แปดจุดสี่ เซนติเมตร กับน้ำหนัก สี่สิบสี่ กรัม ส่วนความหนาของใบนะครับ ลองวัดเป็นหน่วยมิลลิเมตรอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ค่อนข้างบางเลย แล้วก็ตัวด้ามที่ป่องๆตรงนี้ก็ ยี่สิบ มิล ยี่สิบจุดสี่ มิลนะครับ Opinel เองเป็นมีดพับสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ผลิตในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเขาก็จะมีความชำนาญในการผลิตมีดพับน้ำหนักเบาใช้งานในแคมป์นะครับ จะเป็นมีดแบบใช้ปอกผลไม้หรือเป็น utility knife ก็ก็ตามนะครับ ส่วนที่น่าสนใจของ Opinel คือมันไม่ใช่มีดที่ใช้งานหนักหน่วงอะไรนะครับ แล้วก็หน้าตาก็ดูเป็นมีดที่ใช้งานเป็นมีดอุปกรณ์มากกว่าจะเป็นอาวุธนะครับ ส่วนของใบในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็น Stainless Steel Opinel Inox นะครับ ซึ่งก็จะเทียบเท่ากันกับใกล้เคียงกับ Stainless Steel Grade Sandvick นะครับ ซึ่งในฝรั่งเศสเองเขาก็จะมีอุตสาหกรรมผลิตใบมีดหรือว่าผลิตโลหะอยู่หลากหลายด้วยกัน คราบที่เกิดนี้คือเป็นคราบที่มาตั้งแต่จากที่ร้านเลยนะ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาเช็ดออกนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันที่ดีไซน์การออกแบบก่อนแล้วกันนะ ตัวของด้ามเนี่ยจะมีไม้หลายชนิดนะครับ ในซีรีส์นี้จะเป็น Animalia Animal Animalia ก็คือเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ซึ่งด้ามตัวนี้น่าจะเป็นไม้ beech นำมาใช้เลเซอร์หรือ ซี เอ็น ซี นะครับ กัดกลึงลงไปที่ผิวด้ามทำให้เกิดลวดลาย ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นลายกระต่ายกระโดดนะครับ แล้วมีทุ่งหญ้า มีต้นไม้เหมือนต้นสนหรือต้นอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีพุ่มไม้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นนกกำลังบินอยู่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น hare นะครับ H A R E hare ที่แปลว่ากระต่ายตัวใหญ่นะครับ กระต่ายป่า ด้ามก็เป็นไม้จริงนะครับ มีการ ใช้น้ำยาทำให้เกิด ความเรียบมันนะครับ รักษาเนื้อไม้ แล้วก็ท้ายก็จะเป็นลักษณะคือ ทรงแบบนี้นะครับ ไม่มีรูร้อยเชือกอะไรนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็น Opinel Number ศูนย์แปด นะครับ หมายเลข แปด Made in France นะครับ ชัดเจน เป็นแหวนสแตนเลสล็อกเอาไว้ ตัวมีดเองเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นมีดพับนะครับ ที่ไม่มี assist opening แบบที่เป็น disc เป็น stud เป็นรูหรือเป็น wave อะไร แต่ใช้การกางด้วยการใช้เล็บนะครับ หยิกลงบนบริเวณ ร่องเล็บตรงนี้ที่มีนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า nail nick นะครับ nick ก็คือเป็นรอยหยิก nail คือเล็บนะครับ เล็บหยิก ซึ่งก็จะกางได้ก็ต่อเมื่อ เราหมุนวงแหวนปลดล็อกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำเล็บหยิกเปิดกางออกมานะครับ ความฝืดค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันไม่ใช่มีดที่เปิดเร็วนะครับ ก็คือหยิบ ยกออกมาแบบนี้ เป็นมีดพับแบบคลาสสิกเลย แค่นี้นะครับ มีดก็จะพร้อมใช้งานแล้ว แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ มากยิ่งขึ้นของ ตัวการใช้งานมีดนะครับ เขาก็เลยจะมีวงแหวนล็อกล็อกตรงนี้นะครับ ซึ่ง เขาจะเรียกว่าเป็น rotation lock ring นะครับ เป็นวงแหวนล็อกที่ออกแบบมาให้มีในมีดที่มีขนาด หกนิ้วขึ้นไป ไม่ใช่หกนิ้ว number หกขึ้นไปนะ มันมีตั้งแต่ number สามมั้งถ้าผมจำไม่ผิด สาม สี่ ห้า หก จนไปถึง สิบสาม เลย จะเริ่มมีล็อกนับตั้งแต่ number หก ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นหมายเลข แปด ก็คือ overall เวลากางออกมาเนี่ย under แปด นิ้ว ก็จะเรียกว่าหมายเลข แปด มัน เจ็ด นิ้วกว่านะครับ ที่ผมวัดให้ดู วงแหวนนี้ก็จะมาขวางบริเวณตัวกลไกล็อกข้างล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเราหมุนใบมีดก็จะพับไม่ลงนะครับ ส่วนการเก็บกลับก็คือหมุนกลับมา พับใบมีดกลับแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนใบวงแหวนกลับเข้าที่เดิม มันก็จะกางไม่ได้นะครับ หรืออาจจะไม่หมุนก็ได้นะ มันก็ไว้อย่างนี้มันก็ไม่กางแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของใบเนี่ยจะเป็นใบสแตนเลส inox นะครับ ซึ่ง Opinel เนี่ยออกแบบมาเป็นทรง Bowie Clip Point คือหลังตรงปลายกระดกขึ้นนะครับ เหมือนคลิปออกนะครับ จะมีลักษณะ การดีไซน์ผิวนะครับ เป็นซาติน แล้วก็การออกแบบคมเป็น flat grind นะครับ เป็น flat grind แต่ค่อนข้างดูจะเป็น convex นะ บวมๆหน่อยนะครับ ถ้าเราสังเกตดู มันไม่ได้แบนบางเรียบซะทีเดียว มันจะมีความบวมๆตรงนี้ นะครับ อยู่ข้างแก้มมีด ซึ่ง convex เองเวลาตัดหั่นผ่านเนี่ย มันก็จะขจัดเศษวัสดุนะครับ อย่างเช่นเราหั่นผัก หั่นผลไม้ หั่นมะเขือเทศเนี่ย มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เศษ ผักเศษผลไม้เนี่ยมันติดข้างใบมีดมากนัก แล้วซาตินเองก็ลื่นนะครับ ทำให้การสไลด์ทำได้ดี ส่วนคมเองเนี่ยก็เป็นคมที่ ค่อนข้างจะบางนะ ใบมีดหนาแค่ หนึ่งจุดห้า มอมอเท่านั้นนะครับ บางมากเลย ก็เป็นมีดที่อาจจะใช้ เป็นมีดหั่นผลไม้ หั่นผัก หั่นมะเขือเทศนะครับ ในการประกอบอาหาร ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Opinel พร้อมกับสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็เป็นบอกว่าเป็น Inox นะครับ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรละ วงแหวนก็ทำออกมาได้ดี ลายนี้เป็นลายที่ลึกลงไปนะครับ มันมีลายอื่นด้วยนะ ลายแบบกวาง ลายอะไรก็มี ผมเริ่มมาเป็นลายนี้เพราะว่าผมชอบกระต่ายนะครับ ถ้าเป็น Animalia Hare นะครับ พับแบบนี้ พับเข้าไป ฝืดๆหน่อยเนาะ แล้วก็หมุนวงล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะกางไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นมีดใช้งานในแคมป์อะไรประมาณนี้ที่แบบ เป็นมีดพกติดตัวนะครับ อาจจะต้องมีซองพกหรือว่าอาจจะใส่กระเป๋าไว้อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีเหน็บคลิปไม่ได้นะครับ ไม่มีรู lanyard ด้วย ก็เป็นมีดที่ ส่วนตัวผมเองผม เคยได้นะครับ เป็นของที่ระลึกจากร้าน Thailand Outdoor มาด้วย ตอนที่ซื้อของแล้วเหมือนเขาแถมนะครับ แต่ว่าเล่มนั้นผมให้เพื่อนไปแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นหมายเลขแปดเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีลายอะไรนะครับ เป็นแบบแค่ เรียบๆธรรมดานะครับ วันนี้ก็ซื้อมาอีกครั้งหนึ่งเป็นมีด ขนาดเล็กนะครับ ขนาดพกพาที่ เหมาะกับผู้ใช้งานที่ไม่ต้องการจะพกมีดที่ดูเป็นอาวุธมากนัก รวมถึงแค่จะต้องการใช้มีดเป็นอุปกรณ์ในการ เตรียมอาหารหรือว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับ นี่คือ Opinel Number eight Animalia นะครับ ก็คือเป็นสัตว์นั่นเองนะ เป็นรูปกระต่าย Hare นะครับ เจ็ดร้อย บาทจากร้าน Thailand Outdoor ทุกสาขา ใน Shopee ก็มี Lazada ก็มีรวมถึง จะเป็น เว็บไซต์ของ Thailand Outdoor Shop เองก็ตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Made in Europe ได้นะครับผม รวมถึงอาจจะ search ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อก็ได้นะ แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.